คลิปนี้นะครับผมได้เล่นกับหัวแคนOMEGAหรือพี่ไบอันของเรานั่นเองนะครับผมโดยใช้ปืนคอไดในการเหนี่ยวแรงจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผมยาฮู
แอดมินครับสวัสดีครับ
ครับ
เด้อ
Taken the lead. We've taken the lead.
Tango down!
It's too close. Fight harder.
Enemy contact! Reloading! Cover me!
We lost the lead.
ด้านหลังเข้าครับ
Targets in sight!
ตายตาย
Standing by. Repeat.
เกิดฝั่งตรงข้ามครับ
Tango down! Contact with enemy! Sniper!
Airstrike is ready.
Contact with enemy!
อืม
Changing mag!
Swarm ready.
อ้าวไม่อยู่ โอ้ย โอ้โห ค้างหลัง เอาสวอมปะ
Swarm activated. Friendly airstrike incoming.
Tango down! Enemy contact!
โอ้ยโดนตัวเองเมื่อกี้สไลด์อย่างเท่เลย
Down!
Keep on them. We're winning this one.
ไอ้วะไอ้นั่นอ่ะ P90อ่ะ มันยัง
อ๋อ
ขึ้นดีอยู่นะ
มันก็เล่นดีอยู่ครับ แต่หนูชอบ แต่หนูเริ่มติดคอได้แล้วหนูชอบแล้ว
ฉันชอบอันนี้ ปืนใหม่
อื้อหือหลังยิง เปิด UAV ให้ครับ
Online. Enemy UAV spotted.
Contact with enemy! Enemy in sight!
<laughs> ขอกระไดแอดต้องเติมระดับไอ้นี่แล้วครับ Mythic ดูลองเก็บของเขามาเล่นแล้วโคตรเท่เลยแอดกระสุนเป็นแสงแสงแบบจิ้ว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 หืมสวยจัดเลย
ที่ อยากได้ แต่ไม่เติมแล้วเราตั้งใจ
<laughs>
จะไปวอร์โซน
ครับผม
เดือนหน้าเดือนหน้าอืม
ตอนแรกหนูจะเติมล้นละอยากได้ล้นมากเลยแต่ไม่เอาเนอะ
รู้สึกว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะแต่ว่าทดสอบแบบวันที่28ตุลาอีกเดือนหนึง
อ๋อ 28โอเคครับ
ก็ทดสอบ เหมือนในเป็กอะ
โอเค
ทดสอบไป2-3 เดือน ก็เปิดจริง
อยากทดสอบมากเลย
พวกสตรีมเมอร์ดังๆอ่ะได้รับเชิญเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือได้ทุกคนละเขาก็น่าจะทดสอบให้อยู่นี่คือช่วงท้ายละท้ายของการทดสอบแล้วเดี๋ยวก็จะเปิดละ
อ๋อ ว้าว แล้วกระแสแบบดีไหมครับตอนเขาทดสอบ
คนอื่นที่ไม่ใช่สตรีมเมอร์อะ ดีดีมากเขาโพสต์อ่ะคือแบบ เหมือนแค่ยอดวิวนะอันไหนที่คนดูเยอะๆอะ
ครับ
จริงๆอ่ะ คือคนอาจจะสนใจกันจริงเยอะมาก
ว้าว
เยอะเยอะ Warzone Mobile นี่เยอะมากแล้วพอถ้าสตรีมเมอร์ได้รับอนุญาตเมื่อไหร่ให้เผยแพร่คลิปนะบอกเลย
อ๋อ
ยิ่งดัง
โอ้
แล้วรู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์อะมันจะใช้รวมกันทั่วโลกนะก็คือเราลิงก์หาทุกคนได้หมดเลย
ว้าว
ไม่ ping ไม่ ping ไม่อะไรอ่ะก็คือเขาจะใช้เซิร์ฟของ Call of Duty แบบ PC เลยอัดเวอร์ชัน PC กับคอนโซลอ่ะ
อืม
เพราะไม่งั้น map หนึ่งอ่ะ150คนมันจะไม่ถึงไงมันจะหาคนได้ยากอันนี้150คนนี่คือต้องเต็ม map อ่ะ จะไม่มี bot ด้วย
ว้าว
แล้วก็ไม่มี อะไรอ่ะก็ถ้า Blitz นะ Blitz จะเหลือ80คนแบบ BR แบบสั้นอ่ะ80คน
โห
นั่นคือสั้น แล้วจบภายใน5 นาทีหมายความว่าแต่ละวงที่เข้ามาคือแรงแล้วก็เร็วมากก็คือได้ฟัดกันทั้งแมตช์ตลอด
<laughs>
เพราะ5 นาทีจบอ่ะมันไวมากอ่ะ
โห
แต่150คนเนี่ยจบภายใน20 นาทีถ้าไม่ late นะ late เต็มที่ก็ ถึงสาม
20 นาทีโอ้
ประมาณ
เร็วอยู่ครับ
25 30เร็วอยู่นะเพราะ150คนอ่ะ
ใช่ครับ
ต้องยิงกันเลยอ่ะลงมาถึงก็ยิงกันเลยอ่ะนี่แหละ
โอ้
คือทุกคนเริ่มพร้อมกันหมดมันจะมีปืนพื้นฐานมาให้ สองกระบอกสามกระบอกอะไรเงี้ย
ครับ
พื้นฐานสไนก็มี ปืนพื้นฐานปืนสั้นอาวุธอย่างเงี้ยมี perk ก็มีตั้งแต่เริ่มเลยครับก็มีให้
โอเคครับ แต่หนูจะหาปืนเล่นเลย
ที่เหลือก็ต้องหาวิธี ปลดล็อกของแต่งปืนเอา
ครับผม ฟาร์มเวล กดบ่อยๆ
ใช่
<laughs> ฟาร์มเวลปืนอีกแล้ว <laughs> โอ้อันนี้ข้อมูลดีมากเดือนตุลาทดสอบ28ตุลา
เปิดทั่วโลกเวลาเปิดทั่วโลกทดสอบ
ว้าวต้องหัดเล่นแล้ว
15เดือนหน้าเลย 15 เดือนหน้าของจริงเลย เปิด Warzone Mobile
Targets in sight.
อุ้ยหนูยิงไม่ตุยสักตัวเลย
We tied for the lead.
จะต้อง
We've taken the lead.
เตรียมปืน
Enemy contact!
เก็บได้ตัวหนึ่งก่อน
Enemy in sight.
Recon ready for deployment.
อ่า <laughs> มีปืนพกด้วย
Contact with enemy.
ขวา อ้าวเขาเก็บปืนผมไปเล่นเหรอ หรือเปล่าวะหรือปืนเขา สวยครับแอด สวยครับ
Objective almost complete.
ไม่ตาย
Contact with enemy. Enemy contact. Targets in sight.
โอเคสลับ
Sniper.
เออ
ยิงหัวเลย
Targets in sight.
UAV recon ready for deployment.
เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย เออเพื่อนก็ยิงเข้าให้
Targets in sight.
หมา โอเค
Keep on them. We're winning this one.
Changing mag. Contact.
ระเบิด
Targets in.
เอ้ยแกลิงตาย
Recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
ตายหมดครับ
Contact with enemy.
หนูหวังว่าเขาจะมีคอได้ให้ผมนะ
ไม่มีมันเป็นปืน
<laughs>
ภาค modern กับ ไอ โควออะไรพวกเนี้ย
อ๋อไม่มีคอได้เหรอ
แนวสงคราม
ไม่เป็นไรมี M4 ก็พอ
Target down.
เออหนูต้องเก็บสักตัวหนึ่ง มีเลือดยิงไป โอเค
Reloading.
เสียงไม่มีละเอ้ยมี
We've taken the lead.
เออ
เหี้ยมันเอาหมัดมาต่อย
โอ้โหมาต่อยเนาะ
ตายตายไม่พอยังทิ้งระเบิดอีก
ตาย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 
We've taken the lead.
<laughs> เยี่ยวเหรอ มีเกิดตรงนี้เป็นบางส่วนครับ เพื่อนตาย
We tied for the lead.
ตายละเกิดสลับเกิดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ได้
Lost the lead. UAV recon standing by.
ได้ ASM แล้วอ่ะ
Taken the lead.
ไปยัดไม่ได้
อุ้ยยิงตายเหรอ
Cover me.
อ๋อ
Lost the lead.
Enemy
ออกมา ไม่ออกอ่ะอ๋ออยู่ด้านล่างเอ้า
ไหนอ่ะ
อยู่ด้านล่างนี่หว่า
เอ้ย
อ๋อมีสองตัว หนูเล็งตัวบนอยู่ แต้มห่าง ยิงไม่ตาย อ้อมซ้ายว่ะ
Enemy Shock RC is coming.
รถช็อตซิจากหลังมาอ้าโอ้โหระเบิดลงรถช็อตภาษีพอดีเลย ตัวบนไม่มีใครเก็บอีกเหรอ
Our UAV has been destroyed.
เดี๋ยวผมลงตัวบนให้
ยากว่ะ เล่นตัวไหนเนี่ย
ผมกำลังขึ้นไป
Enemy in sight.
แตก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 ตัว บนแตกตัวบนแตก
Changing mag. I'm hurt. Contact with enemy.
Recon ready for deployment.
ตายยังครับตรงนั้น
Targets in sight. Enemy down.
หมาอีก โอ้ยกระสุนหมด หมาอีกอะ เออ
Tied for the lead.
ตัวไหนยิงหนูอะ
เจอแล้วเจอแล้ว
Enemy UAV spotted. Lost the lead.
แตกครับ
Squad.
แตกครับ
Fight harder.
โอเคเพื่อนเก็บได้
We tied for the lead.
แตกครับ อุ้ยโหไม่ตายตัวนี้เสียดายหนูเข้าหลังได้แล้วอะ แทงให้
Enemy down.
UAV has been destroyed.
โอเค
Enemy in sight.
รอดไป ด้านไหนครับ
กดซ้ายไปด้วย
โอเค <laughs> ขอได้หนูยิงไม่ถึง <laughs> แต่ก็ยังไงก็ต้องเล่น เราพูดไปแล้วว่าเราต้องเล่นคอไดจนถึงลีเจนด์มา น่าจะเจอตึงจัดเลยฝั่งตรงข้าม
Enemy contact.
ไม่ตายตัวนั้น เพื่อนเก็บได้
Tango down!
We've taken the lead.
Get down! Sniper! Sniper eliminated.
ลายแตกครับ
Reloading!
มีสไนด์ตัวบนอีกอุ้ยโอ้โหสไนด์ฝั่งตรงข้ามด้วยเกิดใหม่
Contact with enemy!
อุ้ยโอ้โห
Get down! Sniper!
มันยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
Grenade!
UAV online. Friendly hunter killer drone deployed. Destroyed.
เอ้ย
Smoke out!
โนอัพ
โอ้โห ยิงตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันเหลี่ยมจัดเลย สวยครับ เฮ้ยตัวบน
Enemy down!
ตาย
Sniper!
ไอตัวบนเนี่ยจะติงตายแล้ว
โอเคครับ หนูเคลียร์ตัวล่างฮะ ตรงนี้บานเลยหนูเคลียร์
Sniper down! Get down! Sniper!
เล่นสไนกันนัก
อืมอะไร
หลังยิงไม่สน
Enemy in sight! Tango down!
เอ้าอัด มันมาเกิดหลังเหี้ยแล้ว
เกิดอ๋อหนูกำลังไปหนูลงมา เกิดล่าง
Tango down!
มาแล้ว เขาขึ้นบนเยอะตัวนั้น
Grenade out!
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รอดขอยืมสไนเจ้าหน่อยแล้วกัน ไม่เล่นสไนนั้นเอ้ยทำไมซูมหด
Enemy down!
Stealth chopper awaiting orders. Keep on them. We're winning this one. Swarm ready.
มันแพ้แล้ว มันน่าจะยอม
Reloading! Cover me!
มันเล่นมีดไปแล้ว
Advanced UAV is ready. Swarm activated.
Get down! Sniper! Sniper eliminated.
โอ้ยตัวเปิดไอ้นี่ไปแล้วโซวอมแอดวานซ์ UAV ฟับ
Advanced UAVs.
<laughs> เปิดตอนจบเกมอ่ะ <laughs> ยิงถึงช่วงหลัง
นั่นแหละที่แอดให้เลือกแผนที่ใหม่เพราะว่าถ้าเรา แพ้เราจะได้ EXP ชดเชย
Cover me. Reloading.
เล่นเรื่อยๆไปเลย
Enemy in sight.
ถ้าเราเลือกแมปเบาอ่ะเราจะไม่ได้อะไรเราแพ้
Contact with enemy!
เพราะยังไงพวก
มีคนเล่นโอเดน ด้วย
Targets in sight!
<laughs>
Enemy contact!
อ้าวไปไหนเขาแล้วน่ะ
Contact with enemy!
<laughs>
Reloading!
อ้าว ไม่มายิงเหรอไปไหนเขาดิ
Target in sight.
ทันหรือเปล่าน้อง ยิงทันหรือเปล่าน้อง น้องยิงทันหรือเปล่าน้องน้องยิงทันหรือเปล่าน้อง ยิงทันหรือเปล่าน้อง
Targets in sight!
ยิงทันหรือเปล่าครับน้องยิงทันหรือเปล่าน้อง
Enemy contact!
<laughs> อยากเจอจังไอตัวโอเดนอะ <laughs> อยากเจอจัง ก็วิ่งเลยละกันว้าว
Contact with enemy in sight!
แตกเลย
Changing mag! Cover me!
อยากเจอจังโอเดนอะ
Enemy down!
โอเดนอยู่ไหน ฮ่า ฮ่าอุ้ยแต้มหนูจะถึงแล้วหนูต้อง save แล้วหนูคุมบนให้ โอ้โหหนูแตกหนูแต้มจะถึงอยู่แล้วว่าจะได้ฮออยู่แล้ว น่าจะวิ่งตัดไปเลย มา
Tango down! Enemy contact!
แก้แค้น
Targets in sight!
ซ้ายมือเพื่อน
Contact with enemy!
โอเดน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 ทำไรครับโอเดน จ้าเอ้ยเกือบไป
Back up!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอดซ้ายมือ หนูจะตุย หนู save เลือดก่อน ขามันเล่นแฟต
Tango down!
หมาโอเดน เอา <laughs> นั่นแอดยิงเฉย
Reloading!
โอ้โห
Enemy in sight.
โอเคหนูได้ฮอกับสวอมไปเลยลูกพ่อ ฮ่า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 โอเดนอยู่ด้านล่าง มา
Contact with enemy.
เอ้าไปไหนเขาอะ โอเดนโอเดนโอเดนยิงนักหนายิงนักหนา อย่าเล่นกับพี่ไอ้หนู โอเดนอยู่ไหน นี่ใครเนี่ย โอ้โห โอ้โหอยู่นี่อะเธอยิงหลังยิงหลังอะ หนูไปหาล่าโอเดนกัน โอ้โห โอเดนตัดหน้าหมา โอ้โหไม่ตาย เขาแต้มนำเหรออ่านเข้าแล้ว อุ้ยหลัง โอ้โห งานเข้าแล้ว <laughs> งานหยาบแย้ว แตกรัวเลยหลังๆ
Enemy
โอ้ยจะแก้แค้นด้วยแอดหน่อยหนูแตกด้วยเลย
Target down.
โอ้ ช้าไปอ่ะ
ไม่นะ ขอจัดโอเดนหน่อยอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนยิงเราทำไมอ่ะ <laughs> เพื่อเปิดอติยิงพวกเรา
ไม่เป๊ะเว้ยคะแนน
<laughs>
คะแนนไม่ลบ เราไปเลือกด่านเก่าไง เอ้ยด่านใหม่ด่านใหม่เราเลือกด่านใหม่
ไม่รู้หนูยิงไป22ตัวทำดีอะ <laughs> ทำดีอะ สู้สุดใจ ไล่ยิงแต่โอเดนไหม <laughs> โอเดนเล่นสเต็ปใส่ผมไล่ยิงว่า <laughs> หรือไปตัดไอตัวที่ยิงเพื่อนเราตัวนั้นโหดมากเลยอะ เพิ่งโดนตัวหลังๆไอตัวนั้นอะ <laughs> มา ให้หมดเพราะผมตดเป็นคลื่น เนี่ยปืนแบบโอ้โห X9 มิติสวยมากเลยอะว้าว โอ้
Target down.
อุ้ยหลังยิง สวยครับ
Changing Enemy contact.
โอ้ยโอ้โหไอหน้าต่าง
Enemy down.
โอ้ยไม่ตาย
Tango down.
โอ้ย อ๋อเก็บปืนผมไปเล่น PDW ก็ดีอยู่แล้วเก็บปืนเราไปเล่นทำไมเนี่ย ขอ ยิงไม่ตาย ตาย
Contact with enemy.
ตาย โยกไม่ทันมัน เธอ
Enemy in sight.
อุ้ย ตอนนี้หนูยิงไม่ได้ต่อเนื่องเลยตัดไม่ได้ <laughs> เพื่อแตกหมดเลยเหรอตรงนั้น
Contact with enemy.
อุ้ยโอ้โหหนูก็แตก ข้างในเยอะมากเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมดองไว้นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายคลิปที่ผมอยากจะเอามาลงแต่ก็ตัดไม่ทันจริงๆนะครับก็ช่วงนี้ผมลงแต่คลิปที่ดองไว้ก็กลัวคนดูจะเบื่อนะครับผมงั้นคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะอัดปุ๊บตัดปั๊บเลยนะครับแต่จะเป็นเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับผม เกมนี้จะเปิดให้ทดสอบวันที่ 28 ตุลาเป็นต้นไปนะครับแต่คลิปจะลงตอนไหนก็ไม่ทราบได้นะครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปครับผมมีงานที่ต้องทำด้วยก็เลยมีเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะครับก็เลยแบบทำให้คลิปล่าช้านะครับผมและขอขอบคุณลูกทุกคนด้วยนะครับผมที่แวะเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเงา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 